นี่คือยางพันธุ์ยอดดำที่ กรีด หกมีดนะครับ หกมีด เราเลยต้องหาวิธีการ ที่จะ ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเราจะไม่โค่นทิ้งนะครับ จะหาวิธีการคืออัดแก๊สเอทิลีนนะครับติดตั้งแก๊ส คอยติดตามต่อไปนะครับ และนี่คือ ผลผลิตยางนะครับ ที่เรา ใช้ แก๊ส เอทิลีน ในการเร่งให้ ผลผลิตมากขึ้นกับ พันธุ์ ยอดดำครับเปรียบเทียบกับเมื่อสักครู่ จะเห็นว่าผลผลิตขึ้นมาสัก น่าจะสักห้าเท่าตัว ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยได้อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบไปเรื่อยๆก่อน ค่อยมาสรุปกันนะครับ เจ วี พี แปดสิบ หรือว่าเมืองเลยเรียกว่ายอดดำนะครับ สองมีด ได้แค่นี้แหละครับ อันนี้ยังไม่ได้อัดแก๊สนะ แต่วันนี้เราเริ่มมาอัดแก๊สแล้ว เดี๋ยวค่อยติดตามดูผลกัน อันนี้ก็คือ ปีที่แล้วเราก็ได้อัดแก๊สไปแล้ว นะครับปีนี้ก็ เพิ่งมีเวลาได้มาเปิดใหม่ อันนี้แหละครับสองมีด เห็นไหมครับสองมีดได้แค่นี้แหละ นี่แหละครับ เหตุผลที่ต้องอัดแก๊สนะครับ แก๊สเอทิลีน เพื่อเร่งผลผลิต แล้วก็สามารถกรีด กลางวันได้ กรีดหนึ่งวันเว้นสองวัน ครับเป็นการลดแรงงานกรีด จริงๆเราก็สามารถที่จะ กรีดหน้าสั้นได้นะครับในยาง อาจจะพันหกศูนย์ศูนย์หรือว่าสองห้าหนึ่งที่เรารู้จักกันนะครับ อาจจะกรีดแค่นี้ก็ได้ แต่นี้มันเป็นพันธุ์ที่ผมทดสอบปลูกอย่างที่ได้ แนะนำนะครับหลายท่านแล้วก็ ทำวิดีโอให้หลายท่านทราบแล้วว่า เป็นพันธุ์ที่ทดสอบปลูกประมาณสามร้อยต้นแล้ว ผลผลิตไม่ค่อยดี ครับ ไหลอยู่ จะหยุดไหลเร็วนี่สองมีด แต่แค่นี้ แต่แค่นี้น้ำตาจะไหลเลยเนี่ยน้ำตาแค่นี้ เร็วมาอัดแก๊สแล้ววันนี้ อ่ามาติดตามกันว่าจะ ไหลดีขึ้นเหมือนปีที่แล้วไหมนะครับ เมืองเลยบ้านผมเรียกยอดดำนะ เราก็ไปสามารถ ทดลองกับพันธุ์อื่นๆที่มันมีลักษณะเดียวกันลักษณะก็คือจะ ไหลแรงไหลเร็วแต่หยุดเร็วครับ ไปลองดูนะครับ สี่แถวนี้พิเศษหน่อยปีนี้ จะเปลี่ยนจากการกรีด มาเป็นเจาะนะครับ ก็เลยต้องย้ายอุปกรณ์จากบริเวณนี้นะครับ มาติดตั้งบริเวณนี้ เดี๋ยวถ้วยนี้ก็จะไม่ใช้ลิ้นละเราจะใช้ เหล็กแทงใครมีสว่านไฟฟ้าก็สามารถทำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับหรือนี่ก็ได้ นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปแล้วเราก็จะหลอด สีเหลืองๆนะครับ เพื่อที่จะ หลังจากเจาะเสร็จนะครับเจาะเสร็จเราก็จะเอาหลอด เสียบเข้าไปครับ น้ำยางก็จะไหลตามหลอดมาลงถ้วย ไม่ต้องใช้ ที่รองรับน้ำยางหรือว่าลิ้นนะครับลิ้นลิ้นรับน้ำยางนั่นแหละที่เราเรียกว่าลิ้นนั่นแหละ อันนี้ไม่ได้อัดแก๊สนะนี่จะอัดหลังจากนี้แหละ จะทดสอบสัก สี่แถวทางนี้นะครับส่วนทางซ้ายมือ ที่เมืองเลยเรียกว่ายอดดำนะเนี่ยทั้งสองสองฝั่งนี่แหละ ซ้ายมือเราจะอัดแก๊สเหมือนกันแต่เราจะกรีดนะครับขวามือจะเจาะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันดู โอ้ยเหนื่อยนะ เหนื่อยแต่ชอบทำ เหนื่อยแต่ชอบทำเพราะช่องช่องอะกริเซไลของเราก็ทำมาเพื่อ เพื่อเรื่องนี้แหละอันนี้เข้าปีที่สองแล้วนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ปีที่สอง การอัดแก๊ส ยางที่ทางเมืองเลยเราเรียกว่ายอดดำนะครับปีที่แล้วผมทำมาแล้วใครติดตามช่องเรา เราก็จะทราบดี ครับว่าทำไมต้องทำ เพราะว่าผลผลิตมันต่ำมาก จะโค่นทิ้งอยู่แล้วก็เลยหาวิธีการก็ มาลงตัวที่วิธีการนี้นะครับ เอาตรงๆก็พัน เจ วี ที แปดสิบ นั่นแหละครับ แต่ว่ามัน โตเร็ว ไหล เวลากรีดมันไหลดี แต่ว่า มันหยุดเร็วมากนะครับ ผลผลิตก็ ต่อครั้งเฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงช้อนโต๊ะครับก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลก็ ใครติดตามปีที่แล้วจะทราบดีครับปีนี้เราจะมา อัดแก๊สเริ่มเริ่มต้นอัดแก๊สนะครับ อันนี้เป็นรอยปีที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเนี่ย ปีที่แล้วเรากรีดมาขนาดนี้ นี่เราก็จะ ครับ หลังจาก ถอดออกจากรอยเดิมนะครับรอยเดิมปีที่แล้วที่เรา ตอกไว้นะครับ อันนี้เราใส่ผิดข้างนิดนึงจริงๆตัวนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้ ไอ้ตัวยาวนี่ต้องอยู่อีกฝั่ง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ก่อนเราจะต่อไปเราก็จะมาดูกันว่า ถูกต้องเนี่ยไอ้ตัวที่เป็น ถุงกระเป๋าต้องอยู่ฝั่งฝั่งเหล็กยาวนะครับ ไอ้สายยาวต้องมาอยู่ฝั่งเหล็กสั้นนี้นะครับ แต่ทดลองใช้แล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไอเหตุผลเขาคือเขาจะ อ่า ถ้า มีเวลาเราต่อเข้าไปตรงนี้ครับ ถ้ามีน้ำมียางเขาควรจะมาอุด ถ้าตัวนี้อยู่ฝั่งเหล็กสั้นนะควรจะมาอุด ก็เลยต้องให้อยู่ฝั่งเหล็กยาวครับ นี้ผมก็จะ ต่อเข้าไปใหม่ เพื่อที่จะ ให้ สิ่งที่เราตอกนะครับแล้วก็ อัดแก๊สเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะสาธิตวิธีอัดแก๊สด้วย ก็เลยมาคำนวณกันว่าจะตอกตรงไหนตอกตรงนี้ดีกว่านะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรากรีดลงมาตรงนี้ ข้อมูลได้มาว่า เมื่อเราตอกเนี่ย รัศมีหรือว่าการแพร่กระจายของแก๊สที่จะแพร่ออกไปให้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อกระตุ้นให้น้ำยางของพันยางพันนี้ ไหลดีขึ้นนะครับประมาณสิบห้าเซน ครับก็ประมาณนี้ก็พอดีครับพอดีสุดหน้ากรีดตรงนี้พอดี ย้ำอีกครั้งครับ ถ้าเป็นปกติผมจะไม่ทำ อันนี้มันไม่ไหลนะ หรือว่าถ้า ต้นยางพันธุ์ต่างๆที่เป็นพันธุ์ที่มันไหลดีแล้วแต่ว่าท่านไม่มีเวลา ท่านจะบริหารจัดการโดยการกรีดหน้าสั้นแล้วก็ลดวันกรีดลง กรีดหนึ่งวันพักสองวันก็ใช้แก๊สแบบนี้ก็ได้ครับแต่นี้เป็นสวนของเราเป็นพันธุ์ที่มันมีปัญหาจริงๆก็เลยต้องแก้ไขโดยวิธีนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับอาจจะ ปกติเขาจะใช้มีดแหละครับแต่ว่าผมขี้เกียจถือหลายอย่างนะครับผมใช้ตัวนี้ขูดเลย ต้องขูดก่อน ขูดเพื่อให้เวลาเราอัดแก๊สแล้วครับ แก๊สมันซึมเข้าไปใน ลำต้นได้ดีขึ้นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้หัวตอกอันนี้นะครับ หัวตอกอันนี้ ก็เอา ตัวชุดที่จะอัดแก๊สนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะโผล่มาพอดี กับความหนาของเปลือกนะครับแทบจะพอดีนะครับ นะครับแล้วก็ออกมา จะตอกจะตอกถอยหน่อยช่างไปทางนู้น <laughs> นะครับตอก พอนะครับนี่ก็ ทีนี้ก็จะอัดแก๊สให้ดูนะครับ กระป๋องนี้ กระป๋องนี้นะครับเรียกว่าแก๊สเอทิลีน เอทิลีนก็เป็นสารเออเป็นแก๊สอย่างหนึ่งที่ ช่วย ให้น้ำยาง ไหลนานขึ้นนะครับ ก็เป็นฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่งเหมือนกัน ในการเร่งการเจริญเติบโตหรือว่าการสุกแก่แล้วก็ ช่วยในการ สร้างน้ำยางแล้วก็ เน้นเน้นสำคัญคือจุดนี้คือให้ท่อน้ำยางมันเปิดนานแล้วก็ ไหลนานขึ้นครับ เราก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ สำหรับการอัดแก๊สมันก็มีเทคนิคนิดหน่อยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยทำก็จะอัดยากหน่อยเพราะว่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไม่มีวาล์ว บางที่เขาจะซื้อวาล์วสีขาวมาติดครับวาล์วที่ว่าอัดลงก็จะเป็นอัดเข้าไป แล้วมันจะไม่ย้อนกลับอันนั้นจะสะดวกแต่นี้เรา เราไม่มี วาล์วสีขาวนะเราก็ใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ ซูมหน่อย นี่วิธีการที่เราเทคนิคส่วนตัวนะครับ เอานิ้วนี้คีบไว้ขวามือขวานะครับมือซ้ายก็คีบเหมือนคีบตะเกียบนะครับ นิ้วโป้งนี่เตรียมตัวหักนะครับ ว่าถ้าเราไม่หักไว้อย่างนี้นะครับแก๊สมันจะไหลย้อน สำหรับผู้ที่ไม่มีวาล์วนะครับใครมีวาล์วอยู่แล้วก็สบายครับอัดเข้าไปเลย ของเรามีวาล์วเราก็โค้งๆนิดนึงนะครับ อ่าดูตรงนี้นะ แล้วก็เอาหัวของสายยางกับ หัวแก๊สนะมาบรรจบกันครับแล้วก็กดครับ กดแล้วดูซูมไปที่ถุงแก๊สครับค่อยๆพองพองแค่นี้พอครับแล้วก็หักเห็นไหมครับ หักไปไม่ให้ไม่ให้แก๊สมันไหลย้อนกลับแล้วเราก็ใช้ มือขวานี้นะครับ ปลอกสีดำเนี่ยปิดไว้ เป็นอันเสร็จครับ รอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันก็ค่อยมากรีดหรือว่าใครใช้ระบบเจาะก็เจาะได้ ใครใช้ระบบกรีดก็กรีดได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการอัดแก๊สนะครับเพื่อให้แก๊สไม่ไหลย้อนกลับให้เปลืองแก๊สนะครับ ตอนแรกก็ทำทำไม่ได้เหมือนกัน ทำไปทำมามันก็เกิด เกิดการเรียนรู้แล้วก็ เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วก็สามารถทำตามได้นะครับไปลองทำดูครับสำหรับสวนที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเขตภาคใดจังหวัดไหน ถ้าสวนน้ำยางไม่ค่อยไหลก็ลองใช้วิธีนี้ดู อาจจะกลับมาได้ผลผลิตดีเหมือนสวนของผมก็ได้นะครับเดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปนะครับภาคต่อไปของเราว่ามันจะไหลดีจริงไหมปีนี้นะปีที่แล้วโอเคละปีนี้เดี๋ยวเราติดตามเปรียบเทียบทั้งการอัดแก๊สแล้วกรีดโซนนี้นะครับส่วนโซนนู้นครับโซนนู้นซูมไป เราจะอัดแก๊สแล้วเราก็จะเจาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำหมวกกันฝนด้วย นะครับเพื่ออาจในอนาคตอาจจะเป็นจุดเรียนรู้ให้คนแถวนี้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรีดหรือว่าสวนยางมีปัญหาครับ อี พี นี้สวัสดีครับลาไปก่อน